คณะรัฐมนตรีในรัฐบาลของแพทองธารหรือว่าอิงหนึ่งเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะหลังจากที่เพื่อไทยส่งเทียบเชิญไปหาประชาธิปัตย์ให้เข้าร่วมรัฐบาลในขณะเดียวกันพรรคพลังประชารัฐยืนยันไม่ขับร้อยเอกธรรมนัสพ้นพรรคค่ะ ความเคลื่อนไหวทางการเมืองในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นไปอย่างเข้มข้นเริ่มต้นจากมติของคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยที่ได้มีมติไม่ดึงพรรคพลังประชารัฐเข้าร่วมรัฐบาลเนื่องจากสสของพรรคหลายคนไม่พอใจท่าทีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐซึ่งไม่แสดงความจริงใจในการเข้าร่วมรัฐบาลกรณีไม่เข้าร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยถึง2ครั้ง รวมถึงกระแสข่าวว่าพลเอกประวิตรมีส่วนเกี่ยวข้องกับการโค่นล้มรัฐบาลที่นำโดยนายเศรษฐาทวีสินพร้อมมอบหมายให้เลขาธิการพรรคเพื่อไทยเดินหน้ารวบรวมเสียงพรรคการเมืองต่างๆให้มาสนับสนุนรัฐบาลให้ได้มากที่สุด
ก็มีการพูดคุยกันในที่ประชุมนะครับว่าสสหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็มีความไม่สบายใจถึง พฤติกรรม ของ พรรคร่วม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวหน้าพรรคร่วมนะครับ ที่ ตั้งแต่ตั้งรัฐบาลท่านเศรษฐาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ ไม่ได้มาร่วมโหวตนะครับ ประกอบกับหลาย ๆ สิ่งหลายๆอย่างที่สื่อมวลชนก็ทราบดีอยู่ว่า ในเรื่องของการยื่นถอดถอนอะไรต่างๆ ของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยก็ ผู้อยู่เบื้องหลังก็ เป็นที่ทราบกันดีนะครับ ก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่สส พรรคเพื่อไทยสะท้อนออกมาในที่ประชุมนะครับ ส่วนในเรื่องของการที่จะ ดำเนิน กิจกรรมทาง นิติบัญญัติต่อไปเนี่ย ในพรรคก็มอบหมายให้ มีมตินะครับ มอบหมายให้กรรมการบริหารพรรค ไป รวบรวมนะครับ เสียงสมาชิกในสภานะครับ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อจะสร้างเสถียรภาพให้กับรัฐบาลครับผม
นายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนำหนังสือเทียบเชิญไปยื่นให้กับพรรคประชาธิปัตย์เพื่อเชื้อเชิญให้เข้าร่วมรัฐบาลและที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ได้มีมติเสียงข้างมากตอบรับการเข้าร่วมรัฐบาล ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ ที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธาน สรุปแล้วพรรคพลังประชารัฐยืนยันจะไม่มีการขับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐออกจากพรรคแต่อย่างใด ส่วนพรรคเสรีรวมไทยของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประกาศถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลโดยยอมรับว่าส่วนหนึ่งเกิดจากความน้อยใจ
เรียน สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านสามารถช่วยผู้อื่นได้เนี่ย
ที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้ให้ความสำคัญและมองว่าเป็นพรรคเล็กที่มีเพียงสสเสียงเดียว
ประเทศไม่ได้เจริญเหรอ นายก
สำหรับความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรขณะนี้ยังคงอยู่ที่ด่านการพิจารณาคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีของแต่ละรายชื่อที่พรรคร่วมรัฐบาลส่งเข้ามา
เดี๋ยวก็ให้เป็นไปตามกระบวนการเนาะจริงๆในครม.เนี่ยก็ ไม่ว่าจะตำแหน่งใดๆนะคะก็เป็นการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงอันนี้ก็เดี๋ยวรอซะหน่อยละกันนะคะ
หมายถึงขั้นตอนพอเสด็จมาแต่ท่านนายกจะเป็นคนตัดสินใจเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ก็ตรวจคุณสมบัติกันหลายหลายหลายพรรคหลายใช่ใช่ค่ะก็เห็นว่ามันมีหลายๆอันก็ติดนู่นติดนี่เหมือนกันก็เลยคิดว่าหลายขั้นตอนค่ะอันนี้ก็ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ
ตอนนี้พรรคเพื่อไทย ในส่วนของเพื่อไทยเองได้มีการส่งรายชื่อเกินโควต้าจำนวน
ใช่ค่ะใช่ค่ะส่งเกินค่ะ ส่งเกินไปก่อนเพื่อตรวจคุณสมบัติด้วย
ตรงนี้
เสร็จแล้วท่านนายกจะพิจารณาตำแหน่งทั้งหมดเองเลยไหมคะในส่วนของเพื่อไทย
อ๋อแน่นอนค่ะเราจะมีคำให้คำปรึกษาของคนที่อยู่ในครม.อยู่แล้วหรือว่าทำงานด้วยกันอยู่แล้วในพรรคอะค่ะก็ปรึกษากันแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องตัดสินใจเอง
จะไม่ทำให้มีปัญหาแบบความน้อยเนื้อต่ำใจคนที่ได้กับคนไม่ได้
จริงคิดว่า เรื่องของตำแหน่งกับทุกอย่างอะนะคะทุกคนก็ต้องหวังว่าเป็นสิ่งที่เป็นตัวเลือกที่ต้องณปัจจุบันดีที่สุด สำหรับประเทศชาติด้วยนะคะแล้วก็คิดว่าหลายๆคนหลายครั้งก็ที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์หรือมีประสบการณ์แล้วก็ต้องแบ่งกันช่วยกันในการทำงานก็ต้องเล็งผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสิ่งสำคัญนะเนาะไม่งั้นมันก็จะไม่ลงตัว
จะมีคนนอกให้การบ้างไหมคะ
เดี๋ยวรอสักนิดนะคะรอสักนิด